มีหลายคน ที่กำลังทำธุรกิจอยู่ในขณะนี้ ทำการค้า ทำการขาย บางคนก็ไปช่วยสามีภรรยา ช่วยญาติพี่น้องของตัวเอง ทำการค้าการขายอยู่ บางคนก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการที่จะลงมือลงแรงลงใจทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างอยู่ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ถ้า มันถูกต้องดีงาม ผมเองเนี่ยเป็นกำลังใจให้หมดทุกธุรกิจนะครับ ทุกเรื่อง ขอให้สิ่งนั้นไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นเป็นประโยชน์ต่อปัจจุบันเป็นประโยชน์ต่ออนาคต มันเป็นกำลังใจให้หมด ทีนี้ในเมื่อเราอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มบุญบำบัด สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พวกเราจะต้องรู้ก็คือ บุญเนี่ย มันเอามาช่วยธุรกิจได้ คือเอามาเป็น แรงขับแรงส่งแรงหนุนให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ เอามาเป็นพลัง ที่เปิดปัญหาอุปสรรค ให้มาลายหายไปได้ หรือแม้กระทั่งเอามาเป็นไฟที่ส่องทางให้เราเห็นวิธีการในการแก้ไขปัญหาวิธีการที่จะไปบรรลุความสำเร็จก็ได้ บุญมันแปลงสภาพและอธิษฐานใช้ได้ตามปรารถนา เพราะบุญญานุภาพมันเป็นสภาวะพลังงาน ที่แปลงรูปของมันเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ จึงอยากเชิญชวนท่านทั้งหลายแปลงรูปพลังงานของบุญที่ท่านมีอยู่แล้วเนี่ย มาช่วยมาส่งมาเสริมมาผลักมาดันมาเป็นไฟส่องทางไฟพาท่านออกจากปัญหาและอุปสรรค ของตัวท่านเอง สองเดือนมานี้ในห้องบุญบำบัดเนี่ย เราทำบุญกันมาเยอะมากนะท่าน งานนิสงส์และผลนั้นเนี่ยผมไม่สามารถประมาณได้แต่ทราบว่ามาก แล้วรู้ได้ยังไงว่ามากพระพุทธเจ้าท่านอธิบายท่านเปรียบท่านเทียบไว้ผมก็เทียบเคียงกลับไปครับ ทำทานกับภิกษุหนึ่งครั้งทำโรงทานหนึ่งครั้งทำนั่นทำนี่นะครับในศาสนาที่ดีงามหนึ่งครั้งได้ผลที่เรียกว่าประมาณไม่ได้เลย และคิดสิครับว่าสองเดือนพวกเราตั้งกลุ่มกันมาเนี่ย เข้าเดือนที่สามแล้ว มหาศาลขนาดไหน เราให้กันไปกี่ครั้งละ เราอ่อนน้อมถ่อมตนกันไปกี่ครั้ง เราขวนขวายช่วยเหลือในกิจของผู้อื่นไปกี่ครั้ง เราฟังธรรม เราร่วมแสดงธรรมกันไปกี่ครั้ง เราภาวนารักษาศีลทำสมาธิกันไปมากเท่าไหร่ เราอุทิศบุญ และยินดีในบุญอนุโมทนาสาธุในบุญของคนอื่นมามากขนาดไหน เราทำความเห็นของเราให้ตรงกับสัจจะกับความจริงความดีความงาม แบบไหนมาบ้างนะ โอ้บุญกิริยาวัตถุสิบนี้เก็บครบหมดเนี่ย เมื่อได้อานิสงส์ผลเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ ฉะนั้นขอให้พวกเราฉลาดใช้อานิสงส์ของเราเนี่ย ดึงและเบิกมันมา เป็นพลังในการขับดันให้ออกจากปัญหาออกจากอุปสรรคของชีวิตของเราให้ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจให้มันเป็นไฟสองทางหาเส้นทางในการสำเร็จของธุรกิจ ให้มันเป็นแรงผลักแรงส่งแรงหนุนให้ธุรกิจของครอบครัวของญาติพี่น้องของคนที่เราไปร่วมอยู่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้น มันใช้ได้อย่างนั้นจริงๆ เป็นบุญญานุภาพ เป็นพลังงานที่แปลงสภาพมาใช้ เพื่อผลอย่างใดอย่างหนึ่งตามปรารถนาได้ บางทีชีวิตของเรานี่นะ มันไม่ได้ต้องการ ที่จะ ให้เรามีพลังทลายภูเขาใหญ่ แล้วก้าวข้าม ไปสู่อีกทางหนึ่งที่ถูกปิดเอาไว้หรอก จริงๆเราต้องการแค่กุญแจสักดอกหนึ่ง เล็กๆแล้วไปไขประตูที่ขนาดพอตัวเราเนี่ยแล้วก็พาเราผ่านพ้นปัญหาออกจากอุปสรรคนั้นๆได้แค่นั้นเองนะครับ และบุญญานุภาพเนี่ยมันทำหน้าที่ อย่างนั้นได้เป็นกุญแจได้ ไขความสุขได้ไขความมั่งคั่งก็ได้ ไขการวิมุตติหลุดพ้นก็ได้ และเราไม่ได้ต้องการประตูบานใหญ่เราต้องการประตูบานขนาดพอตัว และแค่ลูกกุญแจสักดอกหนึ่ง หรือเปรียบเทียบกับการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนมาที่ฝั่งกรุงเทพก็ได้ บางทีไม่ต้องเอาเรือสำเภาใหญ่เรือหลวงเรือรบลำใหญ่มหึมาทำด้วยเหล็กกล้าขนาดคนจุได้เป็นพันแล้วลอยข้ามมาปลอดภัยหรอครับ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แค่เราประกอบเรือ เป็นเรือหางยาวขนาดพอดีตัวเรานี่แหละ หรืออาจจะเหลือพื้นที่ใส่สัมภาระเล็กน้อยได้ครับ แล้วก็ ใช้เครื่อง ใบพัด ของเรือหางยาวเนี่ยแล่นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาก็ได้ ทำไมจะไม่ได้ท่าช้างนะครับ ก็เรือโป๊ะเรือขนาดเรือเล็กๆบรรจุคนก็สามารถข้าม กันไป จากฟากหนึ่งไปฟากหนึ่งได้ หรือเรือหางยาวที่ชมพาฝรั่งชมแม่น้ำลำคลองก็แค่นั้นเล็กๆนั้นอย่าหมิ่นว่าบุญเราจะต้องมากมายมหาศาลแล้วจะมาช่วยเรา ถึงจะพอนะครับไม่ มันน้อยอ่ะแต่ประกอบพอดีตัวเนี่ยก็พาเราข้ามฟากข้ามปัญหาข้ามอุปสรรคไปได้เหมือนกัน นะ ฉะนั้นฉลาดอธิษฐานบุญมาใช้ ทั้งในแง่ของธุรกิจ การงานสัมพันธภาพ สุขภาพการเจ็บป่วย ให้เราฉลาดนะครับ ในการใช้อานุภาพของบุญญานุภาพ นะฝากให้พวกเราคิดกัน